บ้านพี่มันเถื่อนในน้องมี AK 17 2กระบอกวันนี้ท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรีวิวห้องชายชาตรี วันนี้ผมก็จะดูบวมๆหน่อยนะครับเพราะว่าเสื้อผมตัวใหญ่มากๆนะฮะเพิ่งไปล้างจานมาด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้เราจะมารีวิวห้องสตูดิโอของ Easy Boy นะครับและคนอื่นๆในทีมงานของผมนะฮะว่าห้องจะสวยงามขนาดไหนใช้อุปกรณ์อะไรเวลาทำงาน feel มันจะเป็นแบบไหนนะครับเผื่อน้องๆอยากจะเอาไปจัดโต๊ะคอมตามนะฮะก็สามารถเอาไปจัดได้นะครับแต่ว่าพี่มี AK ไว้น้อง AK 150 บาทไปเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าห้องของผมนั้นจะสวยงามขนาดไหนหลังจากที่รีวิวห้องผมเสร็จก็ไปดูห้องคนอื่นได้นะครับไปลุยกันเลยมาครับเรามาเริ่มตั้งแต่ประตูหน้าห้องกันเลยดีกว่านะฮะหน้าห้องของผมก็จะมียันนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็มีแอปเปิลนะครับท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมไม่รู้นะว่าติดไว้ทำไมนะครับแต่ว่าติดแล้วมันทำให้ผมโชคดีนะฮะเอ้ยเหมียว <laughs> ขอรีวิวห้องก่อนไอ้น้องขอเปิดเข้ามานะครับผมนี่เลยสตูดิโอเราจะเป็นแบบนี้นะครับเปิดเข้ามานะครับผมเดี๋ยวรีวิวตั้งแต่ขวาสุดแล้วกันอ่ะขวาสุดของผมนะครับก็จะเป็นกล่องเก็บกีตาร์นะครับขาตั้งกล้องแล้วก็มีอันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับเพิ่งแกะกล่องเดี๋ยวจะเอากล่องไปทิ้งนะฮะแล้วก็มีสมพงษ์ครับผม สมพงษ์เป็น background อยู่ด้านหลังนะครับมีกล่องเก็บรองเท้าด้วยนะรองเท้านี่ก็เป็นรองเท้ากีฬาแล้วก็มีรองเท้าแฟชั่นด้วยอันหนึ่งนะครับส่วนมากผมจะสะสมรองเท้ากีฬาแบบได้ใช้งานจริงๆนะพวกแฟชั่นกีฬาอะไรเงี้ยผมไม่ได้ค่อยตามเท่าไหร่นะผมไม่ได้สันทัดเรื่องแฟชั่นขนาดนั้นเอาละพอโผล่ขึ้นมานะครับก็จะเป็นชั้นหนังสือนะชั้นหนังสือนี่ก็จะมีหนังสือแบบช่วงนึงผมอินอ่านหนังสือมากก็คืออยากเป็นแบบนักธุรกิจอยากประสบความสำเร็จซึ่งความรู้ในหนังสือก็นำมาใช้ในชีวิตจริงได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนมากก็ นั่นแหละฮะแนวทรง life coach อ่ะขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะเป็นโล่ YouTube นะครับ1 ล้าน sub นะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้ผมได้1 ล้าน sub และได้จับโล่ทองสักทีผมว่าโล่ทองสมัยเนี้ยใช่ไหมยุคเนี้ยมันเล็กเท่าโล่เงินและโล่เงินของผมอยู่สตูดิโออีกที่หนึ่งนะครับมันเล็กเท่าโล่เงินแล้วใช่ไหมนี่ผมไม่รู้แต่อันนี้มันดูใหญ่ๆนะครับใหญ่มากอันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมนะครับเอาไว้ฉีดเวลาห้องเหม็นนะฮะซึ่งห้องผมมันเหม็นประจำนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์การ์ดที่เอาไปดูหนังมาเนาะตรงนี้ก็เป็นรูปอาจารย์แนงครับผมเป็น background ด้านหลังนะครับมาศรัทธานะครับอาจารย์แนงพูดว่าไงครับนั่นแหละครับตามที่ทุกคนพูดเลยตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหอมนะครับปรับอากาศอีกชั้นหนึ่งนะคือห้องผมเนี่ยมันเต็มไปด้วยผนังพวกนี้ใช่ไหมมันจะมีฝุ่นแล้วก็กลิ่นมันจะติดนะครับเวลาเอาอะไรเข้ามากินนะฮะก็เลยต้องหาที่ปรับอากาศกันสักหน่อยอาจจะคิวคิวในภาษาอีสานก็คือแบบเหม็นๆนิดนึงลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นห้องเก็บของก็จะมีหมูเด้งนะครับนี่ชั้นเก็บของเก็บสายชาร์จนะครับผมมีนี่นะครับนาฬิกา Apple Watch นะครับแบตกล้องนะครับ แล้วก็มี AirPods นะครับที่เหลือแค่หูเดียวนะครับอีกหูนึงตกน้ำไปแล้วนะฮะแล้วก็มีชั้นเงินนะครับนี่เป็นเงินเหรียญนะครับผมกระจัดกระจายไปอย่างนี้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมนะครับก็กินแค่2ตัวนี้นะ2ตัวนี้ไม่กินแล้วอันนี้แฟนสั่งมาให้ก็เลยลองกินดูแล้วมันไม่อร่อยแล้วมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับก็กินอาหารเสริมก็อย่าเกิน3ตัวแล้วกันนะผมกินเป็นซิงค์แล้วก็บำรุงสายตานะเพราะว่าผมทำงานหน้าคอมแล้วก็อยากจะมีแรงด้วยก็กินซิงค์ไปด้วยลงมาข้างล่างก็จะเป็นพวกกล่องเมาส์อะไรที่มันยังมีประกันอยู่นะครับก็ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่แล้วก็มี AK ถัดมาอีกก็จะเป็นโมเดลนะครับ นี่มีรูปพี่โตด้วยนะโมเดลส่วนใหญ่ที่ผมเก็บนะฮะก็จะเป็นโมเดลแบบหนึ่งตัวเล็กๆนะครับสองก็มีมต่างๆนะครับผมเก็บมาหมดนะฮะ <laughs> ดูอันเนี้ยดิ <laughs> มีเดดพูลด้วยนะครับนี่เดดพูลมีสปอนบ๊อบนะครับอันนี้ผมเอามาเก็บเงินเหรียญเดี๋ยวจะเอาเหรียญตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ลองใส่ดูสิ เหรียญนะครับอ๋อมันใส่ไม่ได้มันอยู่ด้านหลังโอเคไม่ใส่แล้วกัน <laughs> แล้วก็จะมีอันนี้ครับอันนี้แฟนผมซื้อมานะครับแล้วก็เราต้องติดกาวให้ตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันหลุดประจำเลยผมก็เลยเอาวางไว้นี่แล้วกันมีน้องอันเนี้ย ลงมาก็จะเป็นน้องลิมนะครับน้องลิมนี่เยอะมากเลยนะผมชอบอะไรที่มันเป็นหัวสีฟ้าๆนะครับผมไม่เกี่ยวว่าเป็นตัวละครไหนแต่หัวสีฟ้าผมเอาหมดนะครับอันนี้เป็นสมศรีนะครับสมศรีจะแอบอยู่ข้างในหน่อยนะเพราะว่าไม่มีที่จริงๆนะเพราะว่าสมปองอยู่ตรงนั้นก็เห็นประจำเนาะสมศรีอยู่ตรงนี้นะครับลงมาก็จะเป็นชั้นของความงามนะครับก็จะมีครีมนะครับมอยเจอไรเซอร์แล้วก็เป็นครีมนั่นครีมนี่นะครับผู้ชายก็ต้องดูแลรักษานะฮะก็จะเห็นพี่หล่อขึ้นนะครับช่วงนี้ก็ประมาณนี้แหละครับดูแลสุขภาพนะฮะ <laughs> เอาละครับถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นชั้นที่เอาไว้เก็บของโดยส่วนใหญ่นะครับก็เก็บพวกทิชชู่นะครับแล้วก็มี